สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ค่ะ มื้อนี้จับเสียมจ้ะพี่น้อง จับเสียมรอบนอก จับเสียมแล้วก็จะฉาบรอบนอกจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ดีว่าเพิ่นเทพื้นรอบนอกไว้ เทพื้นรอบนอก ถ้าซั่นก็เฮ็ดยากอยู่จ้ะ นี่งานชาวบ้านแยกจับเสียม เพื่อสิได้เงินเพิ่นจ้ะพี่น้อง นี่เพิ่นเทรอบนอกจ้ะ เคลียร์รอบนอกเสร็จเรียบร้อย ถ้าบ่เทรอบนอกก็เฮ็ดยากอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าดินบ่เสมอกัน ดินไม่เสมอกัน ทำงานลำบาก นี่จ้ะ ทำกันสองคนจนจะแล้วเสร็จจ้ะพี่น้อง สะบักสะบอม <laughs> สู้ขนาดไหน ต้องสู้ขนาดไหนถึงจะเสร็จ จะทำได้ขนาดนี้ ทำจนหมดแรงจ้ะพี่น้อง กว่าจะเฮ็ดเป็นหลังได้จ้ะ ทำให้แต่เพิ่น ของตัวเองบ้านไม่สวยเลย มีคนเพิ่นมาเบิ่งจ้ะ บ้านช่างคือสิงามแท้ว่าซั่น ช่างเฮ็ดบ้านงามปานนี้ บ้านช่างคือสิงามแท้ว่าซั่นจ้ะ บอกเพิ่นว่าบ้านช่างบ่งาม เพิ่นว่าบ่เชื่อ <laughs> เพิ่นไม่เชื่อว่าบ้านเจ๊เดือนไม่สวย ทำบ้านสวยขนาดนี้ บ้านตัวเองไม่งามได้ยังไงว่าซั่น รอบนอกยังบ่ทันจับเสียมจ้ะพี่น้อง ค่อยๆทำเดี๋ยวก็เสร็จ ขนาดค่อยกินค่อยใช้ ไม่กินไม่เที่ยวไม่ดื่ม <laughs> รายจ่าย รายจ่าย นี่รอบนอก นี่เป็นคานจ้ะเบิ่ง ต้องแยก ต้องแยกอีกจ้ะ เพราะว่าบ่ นี่จ้ะ เพิ่นเทปูนโผล่ออกมา เทปูนโผล่ออกมา ต้องแยกตรงนี้จ้ะพี่น้อง ต้องแยก ต้องแยกตรงนี้ นี่ปูนโผล่ นี่จ้ะ ปูนโผล่ออกมาแบบนี้ต้องแยกอีก แยกแล้วก็ตีตาข่ายจ้ะ ตีตาข่ายกันร้าว หม่องแบบนี้ตีเบิดจ้ะเนี่ย ตีหมดเลยก่อนที่จะฉาบ นำเสาแบบเนี้ยจ้ะ ต้องตีตาข่ายกันร้าวหมด นี่จ้ะพี่น้อง ยังไม่จับเสียม นี่จ้ะเบิ่ง คานต้องแยกอีกเยอะเลย ข้างหน้าจับเสียมแล้วแล้วจ้ะ ข้างหน้าจับเสียมเสร็จแล้ว เหลือภายนอกจ้ะพี่น้องบัดนี้ จะเร่งส่งงานฉาบภายนอก แล้วก็จะไปดำนา นี่เป็นเสาหลอกจ้ะ พาชมบ้าน ข้างในก็ฉาบเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง แดดฮ้อน ฝนบ่ตก 2-3 มื้อแล้วจ้ะ ฝนไม่ตก 2-3 วันแล้ว อิฐมวลเบาเฮ็ดได้เร็วอยู่จ้ะ แต่ว่าก็ยากนำเฮ็ดทับหลัง ทับหลังกว่าจะเข้าแบบ กว่าจะเข้าแบบ กว่าจะเท ซ้านำทับหลังจ้ะ ถ้าก่อก็บ่ซ้าปานใด กว่าจะเสร็จ กว่าจะเคลียร์รอบนอกเสร็จ พาเบิ่งงานฉาบข้างในเด้อจ้ะพี่น้อง พาเข้าไปชมงานฉาบข้างใน ตอนที่ยังบ่โควิด ตอนที่ยังไม่โควิด งานราคาได้ดีกว่านี้อยู่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ อันนี้จับเสียมยังไม่ได้ฉาบเสา เสาที่จับเสียมยังบ่ทันได้ฉาบ อันนี้ฉาบแล้วแล้ว งานฉาบภายใน นี่งานฉาบภายใน 50% ส่งไปแล้วจ้ะพี่น้อง งานฉาบ 50% ส่งไปแล้ว บัดนี้เร่งงาน เร่งงานฉาบ 100 เร่งงาน เร่งส่งงานฉาบ 100 จ้ะบัดนี้ นี่จ้ะ จะซ้านำจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้อง จะช้าเวลาทำทับหลัง ดีจ้ะที่มีฝีมือ มีฝีมือได้มีงานทำหาอยู่หากินจ้ะพี่น้อง <laughs> มีฝีมือหาอยู่หากิน ขยันแล้วก็อดทน งานที่ทำของเจ๊เดือนก็มีงานนี่แหละจ้ะ อาชีพหลัก พออยู่ได้ย้อนงานจ้ะพี่น้อง กับขายของ ถ้าบ่มีงานก็จะไปขายของ เร่ผลไม้ขายทุกอย่างจ้ะ ขายเสื้อผ้าขายอย่างเฮ็ดมาเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง แล้วแต่โอกาส แล้วแต่โอกาส แล้วแต่ <laughs> ดวงจะนำพา อันนี้ห้องน้ำบ่ได้ฉาบจ้ะ เพราะว่าช่างกระเบื้อง ช่างกระเบื้องจะฉาบเอง ช่างกระเบื้องตีลายฉาบเองจ้ะพี่น้อง อันนี้ไม่ได้ฉาบ งานห้องน้ำ กระเบื้องห้องน้ำไม่ได้ฉาบ นี่คือผสมปูนเค็ม ปูนเค็มจ้ะ ก็ปูนอะไรนั่น ปูนนั่นเค็มแข็ง เพิ่นเอิ้นปูนเค็มแข็ง จับเสียม ปูนจับเสียม อันนี้เป็นปูนฉาบสำเร็จจ้ะพี่น้อง ปูนฉาบสำเร็จดูราวัน ปูนนี่ฉาบง่าย ผสมง่ายจ้ะพี่น้อง ถ้าตาลูกดิ่งนานแห้งจ้ะ อันนี้ดูราวันฉาบดีกว่าหมู่ ฉาบเหนียวนุ่ม ผสมง่ายด้วย ปูนฉาบดูราวัน อันนี้ก็ห้องน้ำอีกห้องหนึ่งจ้ะพี่น้อง สามห้องนอน สองห้องน้ำ งานอิฐมวลเบา อันนี้ก็เป็นช่างกระเบื้องจ้ะ ช่างกระเบื้องเข้าฉาบเอง เสายังบ่ทันฉาบ เสายังไม่ได้ฉาบ นั่นแหละจ้ะ เพิ่นเทคาน งานโครงสร้าง เทคานบ่ได้ เฮาก็ได้มาแยกแบบนี้จ้ะพี่น้อง เสียเวลา เสียเวลาอยู่เลยจ้ะ งานฝีมือกว่าที่เราจะทำให้ได้เงินเพิ่น ต้องอดทนทุกอย่าง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะพี่น้อง ฝากด้วยค่ะ ช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลามค่ะ ฝากกดไลค์กดเลิฟเป็นกำลังใจให้เจ๊เดือนเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อจ้ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ